ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมปังปังนะจ๊ะ เกมปังปังวันนี้อยู่ที่เลยบุ๊ก ขายพีจีอ่า มีซื้อ free spin เราจะกลับมายิงใหญ่อีกครั้งหนึ่งตารางการจ่ายเหมือนเดิม เออ ไปปรับ bet เพื่อซื้อ free spin หกร้อย ไป เหลือไว้สี่ร้อยบาทพอ เกมนี้เล่นง่ายนะจ๊ะ นี่มีการสุ่มด้วย สุ่ม free spin เพิ่ม ตัวคูณเพิ่ม เราไม่สุ่มเราเลือกเลย สิบ free spin คูณห้าไป ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเกมปังด้วยนะจ๊ะ แต่ใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube add ก่อนรวยก่อนนะจ๊ะ บอกไว้คำเดียว โอ้โห มีตัว วาย อยู่ เอ้า วาย สองตัว นี่ เป็นไง โห combo เข้า นี่ เป็นไง เป็นไง แนะนำเลยเกมนี้ลองไปเล่นดู big win แล้วเจ็ดร้อยเก้าสิบ เฮ้ย แนะนำเลยเกมนี้ลองไปเล่นดู โอ้โห ซื้อ free spin นั่งมองเงินอย่างเดียว นี่วายสองตัว เห็นไหมมันเล่นง่ายแค่ไหนเกมนี้ โอ้โห หนึ่งหนึ่งหนึ่ง scatter มาแค่สองเองขาดตัวหนึ่ง เหลือหนึ่ง free spin ไป โอ้ มาครับเก้าร้อยหกสิบ หมดแล้ว big win อีกแล้วเจ็ดร้อยเก้าร้อยแปดสิบหก ว้า เป็นไง ซื้อไปแค่เท่าไหร่เองได้มา เท่าไหร่ ดูกันทั้งหมด โอ้โหสิบ free spin เราได้เท่าไหร่พันแปดแปดแปดเย็ดเค ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเกมนี้ อืมอยู่ค่ายพีจีฝากไว้ด้วยนะ ไปแล้ว อยู่ทำไมอ่ะ ถ้าใครอยากรวยก็ add มาเลยที่ แอทแปดแปด YouTube อย่าลืมกด subscribe กูด้วยนะจ๊ะ